สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มโอมีของดีมาบอกต่อ ใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหนังศีรษะเป็นคนที่ผมร่วงง่าย หรือมีรังแคชอบคันหนังศีรษะ วันนี้ส้มโอมีแชมพูตัวนี้มาแนะนำนี่เลยค่ะ Hairtive Shampoo นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการบำรุงหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมของเราให้กลับมาแข็งแรงขึ้นค่ะ และตัวนี้ใช้สารสกัดนะคะ แบบพรีเมียมเลย และสำหรับใครนะคะที่แพ้ง่ายมากๆเลย ตัวนี้บอกไว้เลยว่าตอบโจทย์เพราะว่าไม่มีทั้งซิลิโคน เอส แอล เอส แล้วก็พาราเบนด้วยค่ะ
และที่ชอบสุดๆ คือมีกลิ่นหอมสะอาดไม่เหม็นฉุนเลยค่ะและแชมพูยังเป็นสีใสไม่ผสมสีด้วย ฟองก็ไม่มากจนเกินไปล้างออกง่ายมาก และด้วยสารสกัดนานาชนิดที่จำเป็นต่อเส้นผมทำให้เส้นผมเกิดขึ้นใหม่ได้ดีมาก ลดอาการคันและรังแคด้วยค่ะ การที่ส้มโอต้องทำผมทุกวันเจอทั้งความร้อนมลภาวะต่างๆ ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเริ่มจากการสระผมเลยค่ะ ที่สำคัญส้มโอเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ แต่สามารถใช้แชมพูตัวนี้ได้เลยยังช่วยลดความมันของหนังศีรษะได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากมีผมสวยไม่แห้งชี้ฟู แนะนำเลย เดี๋ยวส้มโอจะใส่พิกัดสั่งซื้อให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ